สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าในป่า วันนี้จะพาพี่ๆทุกคนไปชมสวนป่า ก็อย่ารอช้าสิครับ ไปเดินทางกันเลย และแล้วเราก็มาถึงแล้วครับเพื่อนผมก็ขี้โม้
ไม่อยู่ที่อ่ะ
อาจารย์ไปชออยไหม
ซะด้วยครับ งั้นก็นั่งคุยกันให้อิ่มอกอิ่มใจกันเลยครับ
มันไม่ใช่เราโตขึ้นเราเก้าวัน
เห็นดอกไม้สวยๆก็เลยถ่ายพี่ๆได้ชม
ไม่กลับมาหรอก
ต้นมะพร้าวในสวนป่าคุณปู่ก็สูงมากๆเลยต้นมะพร้าวมีโพรงแบบนี้เก่าไหมนะเจอแบบนี้ก็พูดไม่ออกกันเลยทีเดียว
กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจ สบายสบาย
ทำไมเดินป่าต้องตัดต้นมะพร้าวในสวนป่าผมด้วย
เป็นตากล้องเลย เป็นตาหักนะ
ขึ้นไม่ถึงก็ทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอ ตัดต้นมะพร้าวไปแล้วยังมาตัดต้นละกำอีก นี่แหละเนาะจิตใจของมนุษย์หนึ่งวันที่มีเรื่องร้ายก็ต้องมีเรื่องดีบ้างสิครับ เรื่องดีก็คือส้มต้นนี้ มองขึ้นไปเห็นลูกเต็มต้นเลย ใต้ต้นก็ตกลงมาเหลืองอล่ำเต็มไปหมด ขอใช้ท่ากังฟูให้เป็นประโยชน์หน่อยนะครับ ท่ากังฟูนี้ไม่ทำให้ผิดหวังเลย อดใจไม่ไหวแล้วครับ ขอลองชิมดูหน่อย ขอเก็บรสชาตินี้ในใจคนเดียวนะ
อยู่นะมันไม่เหลืองนะครับ เดี๋ยวเราลองชิมดูดิลูกเนี่ย ก็เป็น ส้มที่มันส้มเลยนะเมื่อกี้ลองชิมไปแล้วลูกหนึ่งนะ
เปรี้ยวมาก
ส้มจนแบบกินแล้วแบบโอ้โหอย่างเงี้ยไอ้ดิ
ไม่ใช่ละ
เออ
ต้องดูลูก
เนี่ยทุกคนครับ ส้มนะครับผม
ในสวนก็ปกคลุมไปด้วยใบชะพลูเต็มไปหมดเลยนะครับ ลองมาฟังวิทยากรคนหล่อดูนะครับ
สรรพคุณทางยาเลยนะครับ
ใช่
แล้วก็ได้เจอกับผักกุ่มน้ำด้วยนะครับ
ได้เพื่อนจริงๆจริงๆ
ลองอ่ะ
อ่ะกินดิ
อ่ะกินเลย
เอาจริงๆกินได้จริงๆกู
ก็ก็กินได้ก็ไม่ได้ว่าอะไรก็กินกินให้โชกินโชยดูหน่อย
อ่ะกินกินกินดูนะ กินโชว์หน่อย ป๊าบ
อืมมันจะออกขมๆอ่ะทำมันไม่เนื้อ ขมอ่ะ
ไหน มันจะ
ไม่ใช่มะกอกใครบอกมะกอก มั่วเลยท่าน
ชิมดูดิลองชิมดู
มาดูละกำที่ถูกตัดต้นไปนะครับ
อร่อยนะ
ก็มีลูกเต็มไปหมดเลย
เป็นไง
คืนอีกแล้ว
สีแดงแจ๋เลยครับ ดอกไม้ที่ขึ้นในสวนก็สวยซะด้วย สภาพอากาศของวันนี้ก็มืดครึ้มมากๆเลยนะครับ แหงนมองไปข้างบนก็เห็นลูกมะพร้าวดกมากๆเลย สวนป่าที่ไม่มีใครดูแล ก็จะมีกระรอกมาแทะกินลูกมะพร้าวตกลงมาครับ ในสวนป่าที่นี่ก็จะมีต้นมะม่วงเยอะมากเลยครับ แม้แต่ต้นมะขามก็ยังมีนะครับส่วนต้นบุกนี้ก็ขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ ต่อไปได้เวลาเตรียมสถานที่ เพราะว่าสภาพอากาศทำท่าฝนจะตก เราก็ต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือ ถ่ายมาตั้งนานขอถ่ายตัวเองบ้างนะครับ เย่และแล้วก็เสร็จแล้วครับ เจอเห็ดสวยๆก็อยากให้พี่ๆได้ชมกัน เตรียมสถานที่เสร็จก็เย็นพอดีเลยครับ
ครับทุกคนครับตอนนี้เราก็ได้กาง ฟลายชิตเป็น ที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะที่นอนของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะอันในเรื่องของยุงได้เพราะว่าเราเปลของเราก็มีมุ้งด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราเราก็จะต้องไปหาฟืนแล้วก็มาก่อของไฟเพื่อที่จะประกอบอาหารนะครับผม นะ
และแล้วก็เพื่อนดิดของเราก็มาตัดฟืน ดิดเป็นคนไม่ธรรมดา
หนักเว้ยเฮ้ย
ตัดฟืนเล็กแต่แบกต้นใหญ่ หนักมากขอวางลงหน่อย และแล้วเราก็ได้ฟืนที่จะประกอบอาหารแล้วครับ
เหรอ
ต่อให้ชื้นแค่ไหนเพื่อนเด็ดของเราก็ก่อไฟได้เสมอครับ เย็นแล้วมาหุงข้าวกันดีกว่า ระหว่างหุงข้าวผมก็เดินไปหาผักกูดครับ ตามลำธารนี้ก็จะมีผักกูดเยอะมากเลยครับ ชอบความธรรมชาติของป่าแบบนี้มากๆเลย ผักกูดนี้ก็จะเหมือนกับต้นเฟิร์นในป่าเลยครับ ห้ามเก็บผิดนะครับ เดี๋ยวจะทำให้เมา นี่ก็คือผลมะพร้าวที่ตกลงมาริมลำธารไหนๆแล้วก็ขอล้างเนื้อล้างตัวก่อนนะครับเพื่อนเด็ดของเราก็เอามะพร้าวแก่กลับมาด้วย
ได้แล้วมั้ง กินได้แล้วมั้ง อะไรกินได้น้ำ น้ำแตกกะทิแล้วไง
อ๋อ แกสงสัยว่ายังดีอยู่หรือเปล่า บอกไวมากอย่างกระจรวดเลยครับ ไม่ถึงนาทีก็เสร็จแล้วครับผม
เด็ด กากมะพร้าวเนี่ยมีควันค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็สามารถไล่ยุงได้เพราะคนอยู่ในป่าจริงๆอะ ถ้ามีต้นมะพร้าวอยู่บ้านนะอาจารย์นะ
ครับ
เขาจะใช้พวกเนี่ยแหละไว้ไล่ยุงนะเพื่อนนะ
ครับ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาปอกดูว่าน้ำเนี่ยจะกินได้ปะ
น้ำมะพร้าวสายขนาดนี้แสดงว่ามะพร้าวยังดีอยู่นะครับ สงสัยเพื่อนดิดของเราจะหิวน้ำมากเลย ยื่นมาให้แบบนี้ปฏิเสธใครไม่เป็น ไหนขอลองชิมน้ำดูสิ
อืม เหมือนน้ำเปล่า แต่อร่อยกว่าน้ำเปล่าหน่อยหนึ่ง
อืม
ต่อไปเรามาดูเนื้อกันนะครับ
โอ
อ้ื
นี่โอ้เนื้อยังหนาเลยนะมะพร้าวเนี่ยเนื้อดี
ม
แบบนี้รอช้าไม่ได้แล้วนะครับ ต้องลองชิมดู ต่อไปก็เอากากมะพร้าวมาไล่ยุงกันดีกว่า วิธีนั้นง่ายมากครับ แค่จุดไฟไล่ยุงแล้วก็พัดเอาแผลบแผลบแผลบ
หมอกหนามาก
ว้าวข้าวของเราก็เสร็จพอดีเลยครับ
ฮะ
แต่เนื้อหมูย่างของเราก็ยังไม่สุกเลย ระหว่างนี้ยากันยุงของเราก็หมดแล้วครับ ส่วนสสเต้ก็นอนสบาย บรรยากาศแคมป์ในป่าแบบนี้ทำให้รู้สึกสบายใจมากๆเลยครับ
ขณะนี้นะครับเราก็ได้ทำกับข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะเตรียม ข้าวของนะฮะมาวางไว้ตรงกลางแล้วเราก็จะมากินข้าวกันนะครับก็ตอนนี้เนี่ยหิวไม่หิวก็สังเกตจากดิดได้เลยนะครับว่า
ไข่มะพร้าวจะหมดแล้ว
ตอนนี้เหมือนกระรอกแล้วนะครับผมชอบแทะมะพร้าวกินนะครับนี่ค่อนข้างที่จะมันน่าดูเลยเนาะ
อืมมันมันครับมัน
ใช่ป่ะ มัน
มันกดน้องใต้ปะ
อืม
อะไรครับเจ้
อ้าวก็ไม่ใช่กระต่ายไม่ใช่เหรอพอเรามาในนั้น
อะไรครับเต้ โอ้โหสุสาเต้เนี่ยได้ยากันยุงนะ ก็นอนหลับเพิ่งตื่นนะครับผมก็เดี๋ยวยังไงเนี่ยนะเราก็จะไปเรียกท่านหัวหน้าใหญ่ของเราก็จะนอนด้านนู้นนะครับผม
เชฟเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าเชฟใหญ่
ไม่รู้ตื่นยัง อ๋อเชฟใหญ่นะครับเดี๋ยวรอเชฟใหญ่ตื่นนะหรือว่าไปเรียกเลย
อืม อย่าเพิ่งเขากำลังพักผ่อน
อ๋อก็กำลังฝันดีใช่ไหม
อืมเมื่อวานเมื่อวานตีเยอะเกิน
ช่วง เต อ๋อได้ข่าวว่าช่วงนี้ฝันเปียกบ่อยไม่ใช่เหรอ
อย่าเพิ่งกินยาอย่าเพิ่ง
เออแช่เลยแหละไม่เปียกอ่ะ
โอเค
อืม
เดี๋ยวเราก็รอแทนนะครับนะเดี๋ยว ก็จะกินข้าวนะตอนนี้ก็มืดแล้วก็ดึกพอสมควรแล้วนะครับประมาณทุ่มกว่าๆแล้วนะครับผมนะอ๋อสสเต้ไม่สบายหรือเปล่าเนี่ยเอายามากินด้วยนะครับผมเป็นคนเล่นยานี่เองนะ
อืม
ดูดิ โห
นิดหนึ่งนะ
ห่างห่างเมียไงห่างเมียก็เล่นบทอ่อนโยนแล้ว
ถ้าอยู่กับเมียด้วยยังไงนะ
โอ้แข็งแรง
อะไรแข็ง
บึงปาง
<laughs> อะไรแข็งนะ
ท่านเต้อะอยู่กับเมีย
ปึงปังครับ
หัวหัวหน้าหัวหน้าบ้านอ่ะ
สาวๆฟังไว้นะผมมาปึงปัง
อือหือนะ
อืม เวลาอยู่ในป่าเนี่ยโอ้โหอ่อนแอจัดเลย
อ่อนแอ อยู่บ้านนี้ยังไงนะ
อย่างเงี้ย
ก็นะครับพอเราอยู่ด้วยกันเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเอ่อเฮฮาปาร์ตี้แบบนี้นะครับผม อ่ะโอเคเดี๋ยวเราก็เตรียมข้าวของแล้วก็กินข้าวกันดีกว่านะครับ
เย้ ได้กินข้าวสักที กินข้าวในป่าแบบนี้กับเพื่อนๆช่างมีความสุขเหลือเกินครับ
那咪的就是要么咪。
อร่อยหรือมีความสุขไม่รู้ แต่สองคนนี้กินไม่หยุดสักทีเลยครับ ท่านเต้ของเราก็นั่งดูเพื่อนกินข้าวอย่างมีความสุข
เพราะลูกน้องไม่หยุด
แล้วตอนนี้นะครับเราก็กินข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ก็ในระหว่างที่เสร็จแล้วเนี่ยเราก็นั่งพัก มันทำให้เราเนี่ยค่อนข้างที่จะง่วงนอนนะครับพอเวลาอิ่มแล้วนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหม อืม นะบรรยากาศวันนี้เนี่ย คือฝนไม่ตกตลอดทั้งวันเลยนะครับ
อืมแต่แต่ระหว่างกินข้าวฟ้าร้องหลายรอบแล้วนะอาจารย์
แต่ ใช่ครับผมฟ้าร้องแบบเสียงดังมากๆเลยซึ่งสสเต้บอกว่าไงนะถ้าฟ้าร้อง ทำให้เห็ดขึ้นใช่ไหม
ใช่ใช่
เกี่ยวกันหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน อาจ
มัน
บอกว่าฟ้าร้องฝนจะตก
จะอาจจะมี
อืมผมได้ยินแต่ฟ้าร้องแล้วฝนจะตกนะฮะแต่นี่ฟ้าร้องแล้วเห็ดขึ้นนะครับ
เออ
ใช่
ก็เป็นเทคนิคใหม่ของเอ่อสสเต้หรือเปล่าผมไม่ได้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะนะถ้าทุกคนรู้ก็สำหรับคลิปนี้ช่วยคอมเมนต์ให้ผมหน่อยนะฟ้าร้องทำให้เห็ดขึ้นจริงหรือเปล่านะครับผม นะก็ตอนนี้นะครับ แทนก็กำลังจะ ทำอะไรครับผม
ไม่ได้ทำอะไรครับ
ไม่ได้ทำอะไรนะครับ
ครับผม
พูดจาตุเพราะเชียวนะครับผม นะ
เป็นคนพูดเพราะอยู่แล้วครับ ใช่ครับทุกคน
เออ
อันนี้ตัวตนที่แท้จริงของผมนะ
เออถ้าไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงอะ
ไอ้เหี้ยดิ หยอกหยอกหยอกนะ
เนี่ยนะครับนี่คือตัวตนที่แท้จริงนะครับ
หยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่นนะครับทุกคนครับ
อืม <coughs> ก็เดี๋ยว
วันนี้วันวันนี้ก็สนุกสนานมากนะมาถ่ายคลิปด้วยกันนะ
ครับ
อืม
ก็ อืมยังไงต่ออาจารย์
อ่ะมึงก็คุยดิ
อาจารย์จะ อาจารย์จะยิ้มวันนี้
มึงคุยดิ
อาจารย์ยิ้มแบบนี้ผมเขินนะ
เออยิ้มซะน่ารักเลยนะเออ
ช่วยคุยหน่อยดิเอาไหม หนึ่งสองสาม ช่วยคุยหน่อยดิ
คุยเลย
จะได้ถึงสิบนาทีสักที <laughs> กูคุยไม่ถึงสักที ถ้าคุยเดี๋ยวก็แบบ ไปเดี๋ยวไปเรื่องไดโนเสาร์อีก เดี๋ยวนี้
ไม่เอาแล้วกูไม่พูดแล้วกูรู้มึงประชดกูแล้ว
เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวจะให้อาจารย์เชนเนี่ยไป ไอ้นี้กรอกน้ำนะอาจารย์
ครับ
คือเดี๋ยวจะต้มน้ำร้อนนะครับซึ่งน้ำตรงนี้ก็กินได้แหละแต่เราก็
ครับ
ต้มไว้ดีกว่านะ
ซ้อมก่อน
อืมโอ้โหมัดมือชกขนาดนี้ก็ต้องไปแล้วแหละ
ไม่ได้แล้วอาจารย์ทำมั่ง
โอ้โห นักร้องนี่ต้องไปแล้วแหละ
เออ จะไปสบายเหมือนท่านเต้อย่างเดียวก็ไม่ไหวนะท่านเต้ยังไม่ทำอะไรเลยอะ
ครับ ก็เดี๋ยว โอเคครับผมเดี๋ยวต่อไปเนี่ยผมก็คงจะต้องไป ตักน้ำแล้วก็มา อ่า
ต้ม
ต้มน้ำร้อนฮะอ่าได้ได้เอากาแฟมาไหม
ได้ได้เอามาอยู่เพื่อน
มีปะ มีปะ
มีอยู่เพื่อน
อ่ามีอยู่นะครับเพราะฉะนั้น
บอกผมจะบอกผมจะไม่ไปก็ไม่ได้อะพูดออกกล้องแล้วด้วยอ่ะ
<laughs> ใช่ครับผมโอเค เดี๋ยวผมไปเลยดีกว่านะ <laughs> พูดอย่างนี้ไปเลยดีกว่า นะอันไหนที่มีหูอันนี้นะ
เอออันนั้นรักอันนั้นอะเข้าน้อยเพื่อนอันนู้นอ่ะ
อันที่ อ๋ออันนี้เขาน้อยนะ
ใช่
ดีว่ะไอดีดนี่ดี
เออมันมันเป็นแผนนี่ว่ะ
ดีว่ะไอดีดนี่
ไปครับ ไปล้างข้าวของกันดีกว่า แย่มาถึงแล้วขอล้างข้าวของสักครู่นะครับ เย่ล้างข้าวของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เอามาต้มน้ำร้อนสักหน่อย เพื่อมากินกาแฟครับ
กาแฟมาเลยดิ
อยู่ในกระเป๋าเพื่อนอีกที่ใบ
กระเป๋าลูกไหนอ่ะ
นั่นแหละ
นี่ใช่ปะ
ใช่ล่างสุดแล้ว
น้ำเดือดแล้วขอชงกาแฟสักน้อยหนึ่งนะครับผมใส่กาแฟแค่ซองเดียวก็โอเคแล้วนะครับ
แล้ว
เพื่อให้มันกลมกล่อมก็ต้องคนให้มันเข้ากันได้มาแล้ว เมื่อเข้ากันแล้วไหนขอลองชิมดูสิ อืม ว่าบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับผม แต่เพื่อนไม่กินกับผมเลย บรรยากาศแบบนี้หาซื้อไม่ได้นะครับ ท่านเต้ก็นอนสบายกันเลยครับผม
ขณะนี้นะครับเราก็ได้กินกาแฟเสร็จแล้วแล้วก็เราก็ได้พูดคุยกันหยอกล้อกันตามภาษาวัยรุ่นนะครับผม ฮะก็ยิ่งคุยกันนานเท่าไหร่ก็ยิ่งดึกขึ้นเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวยังไงเราก็จะเข้านอนกันค่ำคืนนี้นะครับในระหว่างที่เราคุยเมื่อกี้เนี่ยฟ้าก็ร้องไปหลายรอบเลยนะครับผมก็ในค่ำคืนนี้ผมก็กลัวฝนจะตกด้วยนะครับถ้าตกนี่มันก็จะทำให้เราแฉะนะครับแล้วก็จะทำให้เราเนี่ยนอนแบบชื้นๆนะฮะก็มีใครไม่ได้เอาผ้าห่มมานะ
จังเกอร์
อ่าน้องแทนไม่ได้เอาผ้าห่มมานะครับก็หนังหนานะครับไม่เป็นไรครับผม
อืมคนนี้หนัก
อย่างเราเนี่ยนะ
นั่งนั่งหน้าอย่างเดียวละหน้าด้านด้วยปะ
หนัง
อืม คนนี้หนังหน้าอยู่แล้ว
<laughs> หน้าไม่ดันเนาะอืม
ใช่
อืม
อย่าว่าเพื่อนอย่างนั้นเพื่อนออกจะน่ารัก
นะ ใช่ไหมเต้พูดไม่เพราะเลยอ่ะ
เออเดี๋ยวนี้ทำตัวไม่น่ารักเลยอ่ะพี่เต้อะ
อืม ทำตัวไม่น่ารักเหมือนตอนดังใหม่ๆใช่ไหม
ดังใหม่ๆเลยเมื่อก่อนเนี่ยพูดครับขา
อ๋อ
อ่ะนะ
เริ่มดังมานี่
ที่หน้าด้านเนี่ยอาจารย์เชนว่างั้น
อืม
นะก็อยู่ด้วยกันก็จะว้าวุ่นกันเลยทีเดียวเนาะก็แบบนี้แหละครับผมตามภาษาวัยรุ่นนะฮะนะโอเคครับผมก็เดี๋ยวจะนอนกันแล้วนะครับ ก็เจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับ
สวัสดีเช้าวันใหม่ครับ ก็ขอล้างเนื้อล้างตัวสักน้อยหนึ่งนะครับ ก่อนกลับบ้านสำหรับเช้าวันใหม่นี้ ก็ขอทิ้งท้ายภาพธรรมชาติสวยๆแบบนี้เลยนะครับ บ๊ายบาย